หลังจากที่เรากลับมาจากเกาะสมุย แล้วก็แวะนะครับบังเอิญแวะได้คันนี้มาอีกหนึ่งคันเป็นตัว ห้าสองศูนย์ เดี๋ยวมาเจาะรายละเอียดกันรีวิวแบบสดๆเลยดิบๆเลยเนี่ยยังไม่ได้เอาลงจากรถเลยนะฮะ ก็ก่อนอื่นก็สวัสดีครับผม Thewa ATV ครับคลิปนี้เดี๋ยวมาดู ห้าสองศูนย์ แอล ปี สองพันยี่สิบ มือสอง ไม่ร้อยโลโหไม่ร้อยกิโล เดี๋ยวมาดูความสดกันครับผม รีวิวกันให้ดูแบบสดๆเลยนะ นี่เพิ่งได้มาจากลูกค้าเลยนะครับ ก็ ตอนที่ผมจะข้ามไปที่เกาะสมุยนะครับแล้วก็ จองตั๋วเรือแล้วก็ได้พัก แถวท่าเรือเลยนะครับ ชื่อว่า Mangrove Beach Cafe นะครับลอง search ดูใน Facebook ก็มีเพจนะครับก็สามารถเข้ามาแล้วก็ ใครผ่านไปผ่านมาหรือว่าก่อนข้ามฝั่งนะครับก็สามารถมาแวะพักได้นะครับเพราะว่ามีที่พักด้วยนะครับไม่แพงนะครับราคาหลักร้อย วิวหลักล้านนะครับผมบรรยากาศทางเข้านะครับ พาชมกันคร่าวๆเนาะ ตกแต่งสไตล์แบบ ชาวเลน่ารักมากนะครับ จะมีซุ้มนะครับ เป็นก็ถ้าวางแผนโปรแกรมจะข้ามฝั่ง ก็มาแวะพักก่อนได้นะครับคนครับ วันนี้รู้สึกว่าจะฟินเป็นพิเศษ ห้องพักที่ผมพักเมื่อคืน ไปผมพาไปดูเจ๊มาสิ ถ่ายไหม สวย วิวก็สวยนะครับ วิวก็สวยมาก โอเคครับผมฝากไว้ด้วยครับผมใครนะครับก่อนจะข้ามเกาะสมุยก็แวะพักแวะ ถ่ายรูปนะครับจิบกาแฟดื่มน้ำได้นะครับ ก็พี่เขาให้ต้นไม้สองต้นก็โปรโมทน่าดูเลย <laughs> ก็ขอขอบคุณต้นไม้อีกรอบครับผมเดี๋ยวไปปลูกที่อ่าโรง เอ ที วี ของผมนะครับจะเป็นทำจะทำเป็นคาเฟ่ เอ ที วี นะครับในอนาคตในจังหวัดสมุทรปราการนะครับผมฝากไว้ด้วยครับผมก็ขอขอบพระคุณมากๆครับผมลูกค้าอ่าไม่ใช่ลูกค้าผมเป็นลูกค้าเขาเออแหมผมเป็นลูกค้าเขาแล้วก็ใจดีนะครับให้ต้นไม้มานี่ต้นใหญ่มากๆเลยนะครับต้นใหญ่มากๆก็คือเรายัดแอบไว้ข้างใต้รถ เอ ที วี ของเรา ลูกค้าใจดีให้เรามาจากสุราษฎร์เลยนะครับเพื่อเอามาตกแต่งร้านของเรา เอ ที วี ของเรานะครับ แกะก่อนครับ ยังครับ โอ้โห คันนี้ที่ผมเห็นอ่าตำหนินะตำหนิในการใช้งานนะครับก็จะเป็นตัวยางยางหลัง ตำหนิยังไง มาดูดอกครับ ดอกจะมีการลอยลอยฉีกรอยตะกุยแบบนี้นะฮะ อ่าแต่พอล้อหลังล้อหน้าไม่ค่อยเป็นไรนะครับเป็นสองล้อแต่ถามว่ามีผลต่อการขับขี่ไหมไม่มีเลยนะครับเพราะว่าดอกมันก็ไม่ได้สึก อะไรนะครับแต่แค่มันมีช่วงไอ้ช่วงเหลี่ยมของดอกยางอ่ะมันฉีก มันไม่ฉีกอะมันแบบเหมือนมันฟรีทิ้งอะครับก็ผมก็สอบถามลูกค้า ก็สอบถามลูกค้าลูกค้าบอกว่าก็เขาเอาไปลากเจ็ตสกี นะครับแล้วก็ รู้สึกว่า เอาไปลากขึ้นจากน้ำลำใหญ่ลากขึ้นไม่ไหวแน่นอนมันไม่ไหวแล้วครับลากขึ้นจากน้ำมันค่อนข้างหนักต้องใช้อ่าวินในการดึงลูกค้าก็เลยไม่ค่อยได้ใช้ก็เลยจอดยาวๆเลยนะครับจอดยาวๆเลยเป็นปีเลยผมก็มีโอกาสได้ซื้อมานะครับลูกค้าก็จะเปลี่ยนเป็นตัวพันพันดีซีเขาว่าอย่างนั้นพันดีซีพันดีซีสูบสูบสูบวียังไงก็พละกำลังเหลือๆครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องมีเทคนิคเทคนิคนะครับในการ ในการเอาขึ้นด้วยนะครับ ถ้าลากไม่ไหวเราก็ใช้ ใช้ตัววินนะครับวินไฟฟ้า ในการดึงขึ้นมาก่อน อ่ะ ผมก็จะล็อกเพื่อความปลอดภัยให้ดูเลยครับ ให้ดูทุกขั้นตอน ให้ดูทุกขั้นตอนเลยนะ ไม่ว่าขึ้นว่าลงผมให้ดูเลยนะครับไม่มีกั๊ก ถ้าใครที่อยากเอา เอ ที วี ขึ้นลงลงก็ดูได้ครับผม เป็น ความรู้ เรามัดไว้เพื่อบันไดบันไดมันจะ ไม่ ไม่ไหลนะครับ โอเคเดี๋ยวมาติดเครื่องกัน อันนี้ก็เอามานะก็ยังไม่ลงจากรถเลยครับ ดูกันแบบจะๆเลย มาดูริ้วรอยเนี่ยมาดูแบบ นะครับสวยปิ๊งนะครับใส่ปิ๊งดูครับตำ รอยมงรอยมาร์กยังอยู่ครบสีเสือไม่มี ก้อนไม่มีรอยเฉียวชนเลยนะครับ สวยสวยครับไม่มีรอยถลอกเลยนะสวยมากเลยครับ คันนี้ก็ไม่ไม่กี่ร้อยกิโลอ่ะคิดดูครับมันจะสดขนาดไหน ฟังเสียงเครื่องกัน ว้าว คือต้องบอกว่า ไมล์แค่หนึ่งร้อยกิโลเนี่ยยังไม่หลุด run-in เลยนะครับ run-in ประมาณห้าร้อยกิโลนะครับก็คือ มันยังไม่หลุด run-in นะครับอันนี้มอโต้ลงมานะนะครับ ก็คือเอาไปขับก็ไปขับประมาณอีกสักสี่ร้อยกิโลเขาเปลี่ยนน้ำมันเครื่องนะครับเนี่ยเขาคือ ก็ให้มัน run run-in ไปก่อนประมาณห้าร้อยกิโลนะครับตอนนี้คือแบบสดสดครับคันนี้สดจริงๆ ก็คือไมค์ครับ รถเนี่ย ก็ยังไม่หลุด run-in เลยนะก็บอกมีไมค์เนี่ยครับมาดูไมค์ครับ ไมค์แค่หนึ่งร้อยกิโลนะ เนี่ยมองไม่เห็นนะแป๊บนึงนะครับ ขออนุญาตขออนุญาต นี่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 ฮะไมค์ร้อยกิโลเองครับผม สุดๆเลยครับสุดจะใหม่เลยฮะ ก็ คันนี้นะครับสดๆที่สวยแบบนี้นะครับผมก็ เปิดราคาเดิมเหมือนกันไม่ได้บวกเพิ่มอะไรนะครับก็เปิดราคาเดิมในราคา ผมก็เปิดราคาเดิมนะครับเปิดราคาเดิมรถคันนี้ปี สองพันยี่สิบ คาบ สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับผมก็รถประมาณหนึ่งปีนะครับ สวย ใช้งานน้อยก็น้องๆป้ายแดงเลยนะครับก็ราคาเปิดไปที่ สองแส นสามหมื่นบาท ตอนแรกแกตั้ง สองแสนสามหมื่นห้าพัน บาท เอา สองแสนสามหมื่น แล้วกัน สองแสนสามหมื่น บาทนะครับ ถ้าใครชอบ อยากได้นะครับ ติดต่อมาได้ครับผมเอาไว้ใช้เข้าสวนเข้าไร่ลุยป่าลุยเขาใช้ลากพ่วงการเกษตรใช้ได้ทุกอย่างลากตรงตัดหญ้านะครับหรือว่าจะขับเท่ๆตามชายหาดตามหมู่บ้านสะกิดมาครับผมคันนี้พร้อมเสิร์ฟถึงหน้าบ้านนะครับเก็บเงินปลายทางได้ครับผมหรือใครมีรถอ่าที่ อยากเปลี่ยนอ่าสมมติ ซีซีน้อยสองร้อยซีซีอยากเปลี่ยนเป็นขับสี่อ่าก็เพิ่มเงินรับ turn นะครับรับ turn เราให้ราคาตามสภาพรถนะครับผมรับซื้อรับ turn นะครับใครอยากขายก็ติดต่อมาได้ครับเป็นรุ่นไหนเรารับซื้อหมดนะครับติดต่อมาได้ครับผมก็ มามาดูกันต่อครับผม คันนี้มีอะไรบ้างนะครับวินก็แทบจะไม่ได้ใช้หรือหรือไม่ได้ใช้เลยนะ นะครับก็อารมณ์แบบ จะจอดแบบเนี่ยฮะดูรายละเอียดครับรถไม่ได้ใช้เลยครับ รถใช้น้อยอ่ารถใช้นะครับแต่ใช้น้อยมันไม่ค่อยเห็นแล้วขึ้นมาบนบนมันมืดแล้วมันเริ่มจะมืดแล้วตอนนี้มันหกโมงเกือบทุ่มแล้วนะครับผมก็จะมืดแล้วแต่ว่าก็อยากให้ดูกันนะครับก็เลยเอามาถ่ายกันสดๆให้เห็นเลยนะครับว่ารถเนี่ยสวยขนาดไหนดูนะครับดูสภาพรวมเลยฮะ สวยสวยจริงๆ ตัวชุดชุดชุดนี้มีนะเดี๋ยวผมหยิบให้ดูมีนะมีนะไม่ใช่ไม่มี นี่นะครับ มีให้มีให้นะชุดลากชุดลากเทรลเลอร์นะชุดหัวบอล มีให้มีให้นะครับ ใส่ไปก็จะเป็นประมาณนี้ ปั๊บ สลักใส่เข้าไป ใช้งานง่ายๆ เอาไว้ลาก เทรลเลอร์ลาก อะไรก็ได้นะ โอเค ประมาณนี้นะครับก็ ง่ายๆสั้นๆนะครับก็โฉมนี้นะครับโฉมนี้ก็อย่างที่แจ้งเลยก็ราคาเนี้ยผมก็เป็นราคากลางที่ผมจำหน่ายอยู่นะครับ ถ้าอะไรสนใจมีรถอยาก turn อยากขายอยากซื้อก็ติดต่อมาได้ครับยินดีให้คำปรึกษายินดีให้คำแนะนำครับผมก็ อี พี นี้สั้นๆนะครับสั้นๆ ก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับสวัสดีครับไปดูดูดูตัวนี้ สวยขนาดไหน วันนี้มันคลายต้องขันน็อต คนย้ายมามันโดนลมมันโต้ลมคนย้ายต้องขันน็อต มาดูไฟดูไฟหน้าเดี๋ยวผมเปิดเปิดไฟให้มันกลางคืนแล้วแหละ นะระบบไฟติดทุกจุดสมบูรณ์ ทุกจุดนะสมบูรณ์ ไฟเลี้ยวไฟฉุกเฉินแต่ทุกอย่างติดหมดระบบทุกอย่างสมบูรณ์พร้อมใช้งาน แทบไม่ต้องทำอะไรเลยครับก็ ก็เดี๋ยวร้านเก็บแล้วครับก็นี้ก็เดี๋ยวจะลุย ลองลอง test ดูลองเช็คระบบก่อนจะส่งมอบลูกค้านะครับผมก็เดี๋ยวไม่ต้องห่วงบริการหลังการขายเรามีนะครับเราดูแลให้มีอะไรและบริการหลังการขายทุกชิ้นนะครับไม่ว่า จะเป็นชิ้นไหนชิ้นเล็กชิ้นน้อยเรามีหมดทุกชิ้นนะครับไม่ต้องห่วงนะครับผมซื้อกับผมนะครับมี มีอะไรรองรับทุกชิ้นนะครับผมก็ไปกลับบ้านกัน ไงครับ